ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวานให้โยนทิ้งไป ได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดี ต่อกัน เพื่อนกันก็รู้เราคบกันมานาน ผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน หยอกล้อเล่นกัน สร้างความผูกพันจนวันนี้ฉัน เริ่มเปลี่ยนไป
เพื่อนกันก็รู้เราคบกันแบบไหน ไม่อยากให้คิดไปไกล มากกว่านี้ หยอกล้อเล่นกัน มากไปมันไม่ดีไม่อยากให้เป็นแบบนี้เข้าใจไหม
ก็เรามันคิดไปไกล ให้กับคืนคงไม่ไหว หยุดแค่นั้นก่อน
ก่อนได้ไหม ไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวานให้โยนทิ้งไปอย่าได้แคร์
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง
จะให้ทำไง
ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำเราจะไม่
ทำให้เธอ
เสียใจ
สวัสดีครับผมนุ๊กธนดล
สวัสดีครับผมปอยปายโอริโอ
สวัสดีชาว stream ไร้สุดทุกคนเลยครับวันนี้
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้เราอยู่ท่ามกลางครอบครัวบ้านสิงห์อีกแล้วอีกหนึ่งวันครับผมอยู่ท่ามกลางความอบอุ่นล้อมรอบไปด้วยความรักจากทุกคนเลยครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะ
ใช่ วันนี้ทนความคิดถึงไม่ไหว
ใช่
เลยต้องออกมาก่อนเลย
หายตัวก่อนเลย ก็เรามันคิดไปไกล ให้กับคืนคงไม่ไหว
อยู่แค่นั้นก่อนได้ไหมไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวา
ตาหวา
นเรื่องรายวันวานให้โยนทิ้งไปอย่าได้แค่ อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ
เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำมาพอแล้วขอร้อง
ไม่ต้องมาตอกย้ำเราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
ให้เราคู่กัน
ได้ไหม รักนะไอ้ตาหวาน ก่อนอื่นเลยขอถามก่อนได้ไหม
อะไรครับ
พาผมแต่งตัวอะไร
ธีมเดินป่าไง
เดินป่าเหรอ
ใช่วันนี้เรามาในธีมจุดกางเต็นท์เนี่ยเห็นไหม เอ้าไอ้ robot ที่มันจะเดินตลอดไม่หยุดนะพี่มันไปไหน
ขึ้นไปตรงนั้นนะขึ้นไปตรงนั้น ขึ้นยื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 น นี่
มันมาแล้วมันเดินไม่ไปไหนเลยไอ้ตัวนี้เนี่ย
ตั้งแต่ sound check แล้วไอ้คนนี้
มันทำมาถึงย่ำอยู่กับที่อ่ะพี่
มันไม่ถึงสักทีหรอก ขึ้นโชว์เขาสิ คุณโชว์เหมือนกัน เอาตรงนะ ถ้าเดินป่าก็ต้องใส่กางเกงยีนหนาๆ อันนี้ใส่ถุงเท้า ไม่ถึง5 กิโล
อ้าวทำไม
งูเห่ากัดขาตายก่อน
นี่ไงเรามีถุงเท้าอยู่ ป้องกัน
และกางเกงก็บางเกินไป
เอาเหรอ เสื้อไง
เสื้อคุณบางกับเสื้อผมอีก
เอา เดินป่ามันร้อนหรือหนาว
มันก็ร้อนนั่นแหละ
ไง
ใส่เสื้อตัวนี้
อ่ะ
ไม่ถึง3 กิโล
ทำไม
ไม่รู้สิ
อะไร
ถึงน้ำเล็บแมวก่อน น้ำเล็บแมว
น้ำเล็บแมวมันเป็นลักษณะยังไงน้ำเล็บแมว
ถึงน้ำเล็บแมว เอ้า คุณไม่เคยฟังเพลงเขาหรือไง
ไม่เคย
ผมบักท่านอ่ะดิ
เจ้าจึงจำได้บ่
เจ้ายังจำได้บ่ใต้ห่มบักทันมือนั้นเฮาเคยยองกันจนน้ำบักทันมันต่ำดากโอ้ยคิดแล้วมีแฮ
เมื่อกี้ผมก็ส่งกำลังใจให้พี่มือกลองอยู่ว่าเขาจะตามคุณไปได้ไหม
เหรอ ผมก็พยายามขึ้นให้เขาไปตามได้
โอเค
นี่ถ้ามีฟุตบอลนะกูฟุตบอลก็มาเดาะบนเวทีแล้ว ไอ้ปลาเขาออกแบบเขาเห็นว่าผมชอบเตะบอลเขาเลยให้ใส่ถุงเท้า
เดินป่าเดินป่า
เอาตรงนะ ถุงเท้าของทีมคอสตูมเข้มแข็งนี่เล็กเกินไป เจ็บขา
ทำไมอ่ะ
เจ
บีแข็งมันไงบีแข็งมันไง
็บครับเจ็บขาปั่นไปเลย เจ็บขาปั่นไปเลย วันนี้เราก็มาเปิดเวทีนี้เลยนะครับผมทนความคิดถึง FC ไม่ไหวนะฮะ ก็เลยเอาวะขึ้นก้อนเลยไป สัก35ผลงานเพลง
จัดไป เอาไม่มีใครหัก ไม่ได้ วันนี้เรามาอีกเยอะแยะเลย
เหรอ
ไอ้หน้าปลาหลดวันนั้นก็มา
เฮ้ยอย่าบอก ไอ้ออฟก็มาเหรอ
คุณจะมาว่าน้องออฟอย่างนี้ไม่ได้นะ
พี่แก๊ปเหรอ
ไอ้คู่อะไรผมเลยไอ้แก้วอะ
น้องเต๊ะ
ไม่มา
ใช่
ใช่
มันจะไปกินเวลาเขา
โอเค
เราร้องต่อดีกว่า
เดี๋ยวเราร้องต่อผลงานเพลงต่อไปเลยเฮ้
ผลงานเพลงต่อไปเลยครับผม
เอ้ยมันยางไปไกลแล้ว
ให้พี่เขา
มันยางไปแล้วมันยางไปแล้ว
ใครให้พี่เขาถ่ายจากขาขึ้นมาจรดหัวที่พี่
น่ะ
เอาไหมนี่ ตะวันลับตา ท้องฟ้าก็ทาสีดำและสิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ ใจฉันเหมือนนกคอยบินไปนอกหน้าต่างเสมอ อยากบินไปบ้านเธอ
เธอคงหลับแล้ว
ยังไม่หลับ
ไม่รู้อะไรบ้างเลย
ไม่รู้ได้ไงวะ
ว่ามีใครเขาแอบเผยความในใจเป็นตัวหนังสือถ้อยคำว่ารักฉันเขียนให้เธอโดยไม่หารือ
เฮ้ยคุณทักแชทมาเหรอ
บางครั้งฉันยังฝึกฝือบอกรักเธอหน้าตู้กระจก
เธอเป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรหนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ
เรื่องราวความรัก
ความรัก
รงเอยจะยิ้มหรือเศร้า ฉันคงไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์
มันจะเป็นทุกข์ได้ยังไงวะ
มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ
อันนี้คือท่าอะไรอ่ะ
เอาหยอดกระปุกไง
ยอกระปูนะ
หยอด
อันนี้ล่ะ
แสดงว่าไปโรงเรียนไม่เหลือเงินไหมใช่ไหม
ไม่เหลือเลยครับครู ผม กินน้ำโค้กหมดนะครับครู
ชอบกินน้ำโค้กเหรอ
ครับ
เยอะแน่เลยพรุ่งนี้ เธอเป็นแฟนฉันแล้
ฉันแล้
ว
ว
รู้ตัวบ้างไหม
จริงๆเหรอ
แล้วเมื่อไรเนาะฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ
ของเธอ
ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ
เรื่องราวความรักลงเอยจะยิ้มหรือเศร้า ฉันคงไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์
มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบ
รั
รัก
กเธอ
เย้
ผมขอโทษศิลปินคนต่อไปด้วยนะครับตอนนี้ผมเหยียบสคริปต์ขาดหมดแล้ว
ค่ะ ถ้าทำไมคุณไปเหยียบสคริปต์เขาอย่างนี้
ขอโทษคะแนนอาจารย์และเต้แต่คุณต่อด้วยนะครับสคริปต์คุณขาดครับ
โอ้ my god
ไม่เห็นไงก็ท่าหยอกกระปุกไง
โอ้ นุกธนดลเป็นคนเหยียบคนเดียวนะครับ